ภายหลังนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางเยือนประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือกับดาโต๊ะเซรีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย ทำให้เกิดความร่วมมือด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสมือนเป็นใบเบิกทาง ล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือต่อเนื่องกับคณะรัฐมนตรีมาเลเซีย นำโดย ดาโต๊ะซารีฟาดิละห์ยูโซฟ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเพาะปลูกและสินค้า ดาโต๊ะสิรี ดอกเตอร์อามัดซาฮิดฮามีดีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และรัฐมนตรีช่วยอีกสามกระทรวง โดยจากการหารือ มาเลเซียให้คำแนะนำด้านการศึกษา ซึ่งขอให้ไทยให้ความสำคัญกับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา เพราะมีบทบาทสำคัญต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านส่งเสริมการค้าชายแดนและการลงทุน มีข้อเสนอให้ผู้ประกอบการเอกชนมาเลเซียเข้าไปลงทุนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่ ด้านการพัฒนาพื้นที่ชายแดน ทางมาเลเซียแนะนำส่งเสริมการค้าขายที่เป็นไปโดยถูกต้อง และลดเงื่อนไขข้อจำกัดทางกฎหมายให้มากขึ้น จึงเสนอให้จัดตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีข้อเสนอวางแผนการจัดการภัยพิบัติพื้นที่ร่วมชายแดนไทยมาเลเซีย ด้านความมั่นคงจะแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทั้งกรณีการเข้าเมืองที่ผิดกฎหมาย การแก้ปัญหายาเสพติด โดยจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อวางแผนร่วมกันต่อไป นอกจากนี้ นายสมศักดิ์ยังได้เปิดมหกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ มีกิจกรรมสำคัญคือ Business Matching ซึ่งมีการจับคู่ธุรกิจสำเร็จเช่น กลุ่มอาหารแปรรูป กลุ่มผลิตผลทางการเกษตร ขณะเดียวกันยังมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การนำเข้าวัวจากไทยไปมาเลเซียด้วย ความร่วมมือกับประเทศมาเลเซียเพื่อพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น ตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับมาเลเซีย เพื่อต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดียิ่งขึ้น